ของตกอีกแล้ว ค่ะสวัสดีกันเพื่อนทุกคนมีโน้ตมาในลุคแต่งหน้านักศึกษาปีหนึ่งค่ะทำไมต้องเป็นนักศึกษาปีหนึ่งคะเพราะว่าปีหนึ่งนี้เราต้องดูอ่อนต่อโลกค่ะเราจะต้องแต่งหน้าแบบ soft ใสแล้วก็ดูแบบว่า innocent กรุบกริบเพราะว่าถ้าเกิดแต่งหน้าเข้มจะดูกร้านโลกค่ะมาเริ่มกันเลยค่ะเริ่มต้นในการเตรียมผิวโน้ตใช้ Skin One Lifting Cream ทาก่อนนะคะจากนั้นใช้ Skin One UV Light Foundation Sunscreen SPF 60 PA บวกๆค่ะตัวนี้จะมี SPF ถึง60 แล้วก็มี PA บวกๆนะคะเหมาะกับสาวมหาลัยเป็นอย่างมากเพราะว่าเราต้องแบบว่าตากแดดตากลมค่ะระหว่างไปเรียนเนาะตัวนี้เกลี่ยง่ายค่ะ ทาได้เหมือนครีมทั่วไปแล้วก็จะเนียนเองด้วยความรวดเร็วค่ะ
まだ残ったままで止まってたいつまでも色あせない First love 振り返ってもそう誰もいないあなただけが遠くなって私は変わらないままで自分だけバカみたいで Feel so bad.
ทาครีมกันแดดเสร็จแล้วแล้วก็ ตบด้วยคอนซีลเลอร์เบาๆค่ะเฉพาะบริเวณที่เรามีปัญหานะคะถ้าใครใต้ตาดำก็ ทาเฉพาะใต้ตาพอถ้าใครเป็นแผลเป็นจากสิวก็ทาเฉพาะบริเวณนั้นค่ะไม่ควรทารองพื้นแบบเต็มองค์ไปเรียนนะคะเพราะว่าจะดูแบบว่า สังขยาในช่วงบ่ายค่ะ เสร็จแล้วก็เซตด้วยแป้งฝุ่นค่ะถ้าใครต้องการการปกปิดก็เซตด้วยแป้งแข็งนะคะแต่ว่าขอแนะนำว่าใช้แปรงค่ะเพราะว่าถ้าเกิดเราใช้พับก็คือ สังขยาจะมาตอนเที่ยงค่ะ ค่ะในส่วนของคิ้วนะคะเราจะเขียนแบบ soft ใสค่ะโดยการใช้แค่แปรงหัวตัดที่มีขนาดใหญ่ๆหน่อยนะคะปัดสีน้ำตาลที่ ประมาณสีประมาณผมแล้วค่ะหรือไม่ก็อ่อนกว่าสัก1เบอร์อะไรอย่างเงี้ยให้ดูเป็นธรรมชาติค่ะอันนี้แต่งไปเรียนนะคะไม่ต้องแต่งฉ่ำโบ๊ะมากส่วนสีตาเราก็ใช้สีอ่อนพอค่ะไม่ต้องจิกบล็อกอะไรไปเรียนเพราะว่าถ้าแต่งหน้าเข้มมากเราจะดูก้านโลกค่ะ หรือไม่แบบถ้าเราก้านโลกมากรุ่นพี่อาจจะคอมเมนต์เราอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบแต่ง soft ใสพอปีหนึ่งไว้ค่อยรอพริกขิงตอนปี2นะคะแต่ถ้าพูดถึงตามหลักความจริงแล้วเนี่ยโนตว่าไปเรียนไม่ควรแต่งหน้าเข้มค่ะเพราะว่าการแต่งหน้าเข้มมันดูไม่สุภาพว่าไหมคะมันจะดูแบบเหมือนเราไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยไปเรียนก็แบบว่า soft ๆพอไม่ต้องแต่งหน้าเข้มแบบว่าให้เราดูไม่โทรมอะไรอย่างเงี้ยก็พอละค่ะ จากนั้นก็ดัดขนตาค่ะ ดัดขนตาก่อนที่จะมากรีดอายไลเนอร์นะคะเพราะว่าถ้ากรีดอายไลเนอร์ตอนเราไม่ดัดขนตาอย่างเงี้ยมันจะกรีดยากแล้วขนตามันจะรุงรังอะไรเงี้ยถ้าดัดก่อนจะช่วยได้ให้กรีดได้ง่ายขึ้นค่ะ ค่ะเมื่อกรีดอายไลเนอร์เสร็จปุ๊บนะคะแล้วก็ใช้อายแชโดว์สีดำเซตค่ะโดยการใช้แปรงหัวตัด ขั้นตอนนี้ตอนจะแปะสีลงบนตาเราต้องเคาะสีส่วนเกินออกให้หมดก่อนนะคะไม่งั้นจะร่วงกราวทำให้เกิดแพนด้าได้ค่ะจากนั้นปัดมาสคาร่าค่ะมาสคาร่าขอแนะนำเป็นมาสคาร่ากันน้ำเพราะว่า มันจะไม่ตกค่ะแล้วก็ทำให้ไม่เป็นแพนด้าด้วย จากนั้นปัดแก้มค่ะเราใช้ปัดแก้ม bronzing ของ Bobbi Brown สี Antigua นะคะ สี Antigua เป็น bronzing นะคะมาปัดแก้มค่ะคนถามมันเยอะมากสีนี้ซื้อรับรองไม่ผิดหวังจริงๆค่ะ จบท้ายด้วยการทาลิปสติกค่ะ ถ้าใครแบบว่าอยากจะสวยนิดนึงก็ทาลิปสีชมพูเบาๆค่ะ ใช้การแตะๆเอานะคะ อย่าทาปืดๆค่ะ แตะๆแล้วก็เม้มๆให้พอมีสีกรุบกริบพออะไรอย่างเงี้ย เป็นอันเสร็จค่ะสำหรับลุคนี้หวังว่าเพื่อนคงจะชอบกันนะคะ เห็นไหมใช้เวลาแค่8นาทีเอง จริงๆก็ต้องน้อยกว่านี้ค่ะ เพราะว่าไม่รวมเวลาหาของหาอะไรอย่างเงี้ย โอเคนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ผู้หญิงที่ไม่หยุดสวย บอกลากันด้วยรอยแผลเป็นบนหนังกะโหลกค่ะ
Never forget you, I remember you. 消えない初恋。 I wanna see you one more time.